สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพร พาเจริญมีรถ L1 24 แรงครึ่งมานำเสนอ 1 คันครับ ตัวนี้ราคาไม่แพงครับ ราคาอยู่ที่ 95,000 บาท มีผานหลังให้ 1 พวงนะครับนะ เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อครับ ระบบไฟฟ้าทั้งคันครับ นี่ครับ สภาพก็ สวยๆเลยครับ ตัวนี้ครับ 95,000 บาทครับ ยังต่อรองได้ ส่งฟรีให้ 300 กิโลแรกครับ มีค่าแนะนำให้ 3,000 บาทครับคันนี้ครับ ลองสตาร์ทแล้วลองขับดูครับ <coughs> ติดง่ายครับ ท่านใดมาไม่ได้โอนมัดจำมา10,000 บาทรถส่งถึงบ้านแล้วค่อยจ่ายเงินก็ได้นะครับนะ วันนี้มารีวิวที่บ้านสวนพาเจริญครับเดินหน้ามาเลย มีผานหลังเป็นผาน5ให้1พวงครับ สนใจอยากได้ก็โทรมาคุยกันที่เบอร์ 081-365-5997 ครับ 0816055237 มาอีกรอบนะครับ เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อนะครับระบบไฟฟ้านะตัวนี้ครับ โอเคครับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ